ปลากดเหลืองแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมว่าน่าจะเกือบโลนะครับ แต่ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่จริงดูนะครับ เงียบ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 เลยนะครับ กินตักล่อขนมปังนะครับโอ้โหปกติกินไส้เดือน
ฟุกมากใช่ไหมคะ
ทุกมาก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตครับที่เจอปลากดเหลืองแม่น้ำเจ้าพระยา
รู้สึกยังไงคะ รู้สึกไงคะ
ตื่นเต้นมาก โอ้โห
โอ้สุดยอด ค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Fon&Korn Family นะคะ วันนี้เราก็มาตกปลาที่หมายเดิมนะคะ ที่ไหนคะพี่กรณ์
ใต้สะพานแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหมายเดิมที่คลิปแรกที่เราตกปลาแล้วได้ปลาตัวใหญ่ๆนะครับหลายตัวตอนนั้นจำได้ใช่ไหมครับคลิปแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยจะมาซ้ำหมายเดิมอีกสักทีนะครับแต่ว่าเป้าหมายวันนี้เราจะเปลี่ยนไปเราจะมาเน้นเอาปลาตะเพียน
อืม
ขาวปลาตะเพียนหางแดงปลาขาวนะครับตัวเล็กๆตัวสัก 4-5 นิ้วเพื่อที่จะเอาไปทำเมนูอาหารกินกันส่วนตัวใหญ่วันนี้ถ้าได้ก็ดูอีกทีว่าจะเอายังไงจะเอาไปทำกินหรือว่าจะเอาไปแจกหรือว่าจะปล่อยนะครับอันนี้ก็คอยดูอีกทีแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ
คอยติดตามรับชมนะครับแต่ตอนนี้
งั้น ใช่แล้ว
ผักชวาเต็มเลย <laughs> ยังลงไม่ได้นะครับรอก่อน
ตอนนี้เรารอก่อนนะคะก็ยังไงเดี๋ยวรอมาชมผลงานกันนะคะ
ยาวเลยนะครับรอก่อน
ว่าเราจะ
ไป
ตกปลาตะเพียนได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะได้ปลาอะไรนะคะไว้รอชมท้ายคลิปค่ะ
ครับผม ครับ ครับรอติดตามรับชมครับผม โอเค แม่บ้านลองดูตกปลานะครับ โอเคใช้ได้ใช้ได้ ปลาทูปลาทูไว้ให ใหญ่เลย สามครับ ครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่
ปลาตะเพียนหางแดงนะคะ เย้วันนี้ได้ปลาตะเพียนหลายตัวแล้ว
ใหญ่เลย
ได้ปลาอะไรคะเนี่ย
เรียนครับ
ปลาตะเพียน
โอ้
เย้
โหไปไหมนะครับ
ปลาตะเพียนหางขาวใช่ไหมคะ
ตะเพียนขาวจ้า
เอาปลาตะเพียนขาว
ฝ่ามือใช้ฝ่ามือ โอ้ใหญ่เลย
เย้ปลาตะเพียนเอาไป ทำอะไรกินเนี่ย เอาไปทอดปลาตะเพียน โอเค ปลาพรมไซส์ใหญ่นะคะ เฮ้ยไปไหนแล้วล่ะ นี่ หลังจากที่เรารอให้ชวานะคะ ไหลผ่าน ใช้เวลานาน ตัวนี้ตัวแรกนะคะ ปลาพรมไซส์ใหญ่ ตัวนี้กิโลเดี๋ยวเรามาชั่งดู
น่าจะเกินกว่า เกือบสอง
เดี๋ยวเรามาชั่งดู ใช่
ใช่โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปไหนแล้วกันเนี่ย
อ่ะ ปลากดนะคะ ประมาณโอ้ตัวใหญ่มากเลย ว้าว
ปลากดเหลืองแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผมว่าน่าจะเกือบโลนะครับ แต่ใหญ่มาก นะครับ ใหญ่จริงๆดูนะครับ เงียบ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 เลยนะครับ กินตะกร้อขนมปังนะครับโอ้โหปกติกินไส้เดือน
ฟุกมากใช่ไหมคะ
ลุกมาก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตครับที่เจอปลากดเหลืองแม่น้ำเจ้าพระยา
รู้สึกยังไงคะ รู้สึกไงคะ
ตื่นเต้นมาก โอ้โห
โอ้สุดยอดมากเลยค่ะวันนี้
เบ็ด ครับให้มัน ขยายพันธุ์ต่อนะครับและให้มันใหญ่ต่อวันหลังจะมาตกอีกนะครับ หวังว่าคงจะได้ปลากดเหลือง ตัวใหญ่กว่านี้และหลายๆตัวนะครับตัวนี้ก็ขอปล่อยนะครับ ก็ปล่อยเนาะ โชคดีเนาะ
ไปเลยค่ะ
ปล่อยแล้วโอเค ปล่อยแล้วไม่ใช่ว่าเอามาอีกนะครับปล่อยจริงๆนะครับไป ลูกไป ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ว
โอเค นะครับสำหรับปลาบู่ตัวนี้ผิดคิวนะครับ กินตะกร้ออีกแล้วนะครับเหมือนปลากดเลย ก็เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับตัวนี้ นะเราจะปล่อย ขอปล่อยนะครับ ตัวก็ไม่ได้ชั่งเมื่อกี้นะครับ
เดี๋ยวช่างนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าชั่งเดี๋ยวเหงือกมัน
อ่ะ ไม่ช่างเหรอ อ่ะแล้วแต่
จะเสีย กลัวมันจะเจ็บ เราไม่ชั่งประมาณครึ่งโล ตัวใหญ่อยู่ใหญ่กว่าแขนนะครับ เพราะถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเอาไปกิน <laughs> แต่เราจะปล่อยขอปล่อยนะครับ เนาะ ปลาบู่อะไรนะ ละครเรื่องอะไรนะปลาบู่ทองเหรอ
ปลาบู่ทองค่ะ
<laughs> โอเคอันนี้ปลาบู่ดำนะครับอ่ะเราจะปล่อยเนาะ โชคดีนะลูกโอ้โหสุดยอด ผิดคิว ไป ไปแล้วโอ้ สำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปปลาที่ได้วันนี้กันนะครับ ก็ มีบางส่วนที่เราให้ อย่างปลาพรมหนึ่งตัว เมื่อกี้ให้พี่คนหนึ่งไปแล้วหนึ่งตัวเรายังไม่ได้รวมนะครับปลากดเหลืองเราได้ผิดคิวมาเราปล่อยไปแล้วนะครับเพราะว่ากลัวมันขังไว้แล้วมันจะตายปลาบูอีกหนึ่งตัวนะครับ ปล่อยไปแล้วด้วยนะครับเพราะกลัวมันตายเหมือนกัน ส่วนตัวนี้ทั้งหมดนี้เราก็จะมานับนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ได้ยินหรอก
เหลือตัวใหญ่อีก2ตัว นะครับ วันนี้ได้ตัวใหญ่ทั้งหมด1 2 3 5 ตัวนะครับปลาพรม3ปลากด1ปลาบู1นะครับ ปลาพรมให้เขาไปแล้ว1ตัวนะครับ ส่วนปลาบูกับปลากดปล่อยไป ก็เหลือปลาพรม2ตัว ส่วนปลาเล็กนะครับ เดี๋ยวนับไปดูนะครับ1 2 3 4โอ้นับยากจังเลย
ไม่ต้องนับหรอก
<laughs> จะนับได้ไหมเนี่ย
ดูแค่นี้ก็พอ
ไม่เป็นไรดูนับจะนับให้นะครับ นี่แยกให้ อ้าว โอ้ปลาตะเพียนไม่โอ้ย ปลาตะเพียนไม่เล็กนะครับเห็นไหมครับ ฝ่ามือนะครับ ไม่เล็กนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 20 ตัวนะครับ20 ตัวนี่ปลาตะโกก เขาเรียกปลาตะโกกนะครับ ก็ประมาณฝ่ามือ
ไม่เห็น
ปลาตะโกก
อืม
นะครับ ประมาณ20 ตัวนะครับ ที่หลุดไปเราไม่นับเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะมาชั่ง ปลาพรมตัวนี้กันดีกว่า ตัวใหญ่ ว่าประมาณกี่โลเนาะโอเค เพราะว่านี้ซื้อตาชั่งมาแล้ว นะครับโอเคลองดูมาชั่งดูกันครับ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับอาหารมื้อนี้เราก็ทำ2เมนูก็คือเมนู
ปลาพรมต้มยำนะครับซึ่ง
ต้มยำปลาพรมค่ะ
ตัวปลาพรมเองเนี่ย เขาบอกว่าเป็นปลาหัวเหม็น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าต้มยำมันจะกินได้หรือเปล่า นะครับ แต่ว่าลองชิมดูเมื่อกี้ก็อร่อยอยู่นะครับ มีหลายคนแนะนำว่าปลาพรมเนี่ยต้องเอาไปนึ่งเอาไป อะไรนะ ลาบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้เราทำต้มยำปลาพรมนะครับ
ต้มยำ ใช่ค่ะ
แล้วก็เมนูที่2ก็จะเป็นปลาซิว ปลาซิวทอดขมิ้น
ปลาซิวทอดขมิ้น
ปลาสาม
ครั้งแรกเหมือนกันนะคะที่ได้ทาน
ครั้งแรกของน้องฝนนะครับบ้านผมเรียกว่าปลาซิวทอดขี้มินร้อยเลย
นะ ใช่ค่ะ
อร่อยนะครับเนี่ยชิมแล้วเมื่อกี้นิดนึงอร่อยอร่อย นะ
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าเนาะ
ได้
ว่ารสชาติเป็นยังไง
มา ชิมอันนี้ให้ดู
ปลาพรม
ปลาพรม น้ำต้มยำอร่อยมาก อร่อยเหมือนคนทำเลย
ชิมค่ะชิม เป็นไงคะ
ร้อย <laughs> ร้อยร้อยร้อย
แซ่บหลาย
อ่า
<laughs> เดี๋ยวชิมปลาซิวนะคะ
อันนี้ อร่อยอ่ะ
ตัวนี้เป็นปลาซิวที่เราไป
ปลาซิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่
ใช่ปลาซิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
เราไปดักข่ายกันมานะครับ ถามว่าทำไม เราถึงมาถ่ายคลิป ทำอาหารกินพอดีมี FC เริ่มมี FC แล้วนะครับบอกว่าเอ้ยตกปลาได้หาปลามาได้ต้องทำอะไรกินด้วยสิก็เลยคุยกับน้องฝนน้องฝนทำอาหารเป็นนะครับทำอาหารเก่งก็เลยจัดเมนูให้เลยวันนี้แค่2เมนูก่อนนะครับง่ายๆ ก็ทุนค่ากับข้าวไปได้เยอะนะครับ
เดี๋ยวชิมเนื้อปลาพรมดีกว่าว่ามันรสชาติยังไงเนาะ
ใช่เมื่อกี้พี่ชิมแล้วอร่อย มันประพงนะครับ
ปลาพรมต้มยำ
เหมือนปลากระพงเลย
เหรอแต่หนูว่ามันเหมือนปลานิลนะอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยถือว่าโอเค
วันหน้าเราต้องไม่ปล่อยนะเราต้องเอามันกิน
กินใหญ่เลยคนนี้กินใหญ่เลย
เดี๋ยวชิมอีกทีหนึ่ง
อันนี้อร่อยจริงปลาซิวทอดขี้มิ้นเนอะ อร่อยมาก นี่แค่นิดเดียวนะแบ่งมาแค่ ถ้วยหนึ่งอย่างละถ้วยนะครับเพราะว่าได้มาเยอะแค่อยู่ในช่องฟิตอยากกินทั้งหมดเดี๋ยววันหลังค่อยทำเมนูอื่น
อร่อยมาก
อ่ะเอาปิดคลิป ดีกว่า
ปิดคลิปไปหรอคะ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ
พอดีอร่อย ไม่กล้ากินตอนถ่ายวิดีโอ
แล้วอยากให้เราทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยววันนี้สำหรับวันนี้เราขอตัวลากันไปก่อน
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดติดตามนะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย